เทวดามานพมใครไข่ในโลกไม่สามารถนำเขาออกจากพระพุทธระธรรมพระสงฆ์ได้เขายอมเป็นยอมตายอันนั้นเรียกว่าโสดาบันบุคคลแล้วเพราะ,ะนั้นท่านจึงปุกเราให้พระเราเนี่ยอย่าให้ยมมีแต่ศรัทธาสอนให้เกิดปัญญาเพื่อความแน่งแฟง mm. เมื่อเขาเข้าถึงธรรมนี้เขาไม่มีโอกาสไม่มีวาสนาที่จะตกนรกอีกเลย ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้ท่านมีคุณธรรมขนาดพอที่จะปิดประตูนรกได้หรือยังลองตั้งปัญหาถามใจตนเองได้แล้วก็ตอบด้วยความซื่อไม่มีอคติแม้ท่านจะไม่ซื่อท่านก็จะรู้ท่านเองว่าท่านท่านพูดโดยใจจริงหรือไม่ท่านลองถามใจตนเองเดี๋ยวว่าสมมุติว่ากลับไปนี่มีคนมาถามจ้างเอาไหม ฉันจะจ่ายให้สักหนึ่งล้านสักสองล้านมานับถือศาสนาฉันเถอะเลิกเสียพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นีประโยชน์อะไรไปปฏิบัติธรรมนั่งตากหมอกอดๆจากอยากกินทุกข์กินยากถือกังมังเข้าเป็นแถวเหมือนขอมนิ้นอพยพไม่เห็นจะมีประโยชน์ท่านมาถือศาสนาเราเถิดเราจะให้สักหนึ่งล้านสองล้านเอาไหมแล้ววัดจะได้เข้าพระเจ้าจาไปนนบอาจารย์สมภพจะไปเสืออ้อหัวลาวกันแล้วมันจะตอบว่าอย่างไร ถ้ามันตอบว่าโอเคเอาไว้ปันหยังตั้งแต่เงินผู้แทน30บาทก็ยังเฝ้าเอาไว้ชันก็แสดงว่าโสตะปฏิยังคักธรรมของท่านยังไม่ถึงท่านที่ทำบุญมาท่านก็จะได้บุนขึ้นสวรรค์แต่ประตรูนรกก็ยังเปิดรอท่านแม้ท่านจะเจริญสมาธิถึงจะตุทะฌานมีอำนาจนำมีอำนาจนำบริวารของตนเองถึงพม,มโลก แต่ท่านก็ยังหนีนรกไม่พน้นอภปริมุตโตจะนิระโรยยังไม่พ้นไปจากนรกอัปริมุตโตจะติรชานิโยนยังไม่พ้นจากกําเนิดติระชาเมื่อบุญที่ท่านทํานี่หมดไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นกรรมของท่านก็จะต้องตามมาท่านมีโอกาสที่จะล้งทางอยู่แต่ถ้าบ่าวายาว่าแต่ล้านเลยแสนล้านก็ไม่เอาตายดิ้น ชักดิ้นชักงอได้แตลงตรงนี้ก็ไม่เอาไม่เปลี่ยนใจจะขอตายกับพระรัตนตรัยยมพบาลตนไหนตัวใดก็ไม่กล้าโยนท่านลงนรกประตูนรกท่านปิดสนิทไม่มีวาสนาที่จะได้ดตกนรกที่ได้ดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้านเมืองของเรามีคนชนิดนี้สักกี่คน ถ้าพระสงฆ์องค์เจ้าไม่พยายามแนะนำพร่ำสอนนำไปสู่การปฏิบัติจริงๆจังๆแรกด้วยชีวิตอดอยากทุกยากจนให้มันเห็นความทุกข์ในใจจริงๆด้วยปัญญาเมื่อนั้นแหละจึงจะพบจึงจะเห็น